พี่น้อง มาหาฟืนค่ะ ฮ้อนหลาย เฮียสัตว์เฮียย่อยเบิ่งมือ ดำเปื้อๆฮ้อน พี่น้องเอ้ย ขนฟืนขนฟืน ใส่รถ เห็นปะ พวกเจ้าเห็นปะ เห็นปะ พอตกไปคนฟื้นก็ได้พี่น้อง หน้ามืดแล้วล่ะ โอ้ย ไก่ โอ้ย ก็ฮ้อน ฮ้อนค่ะทุกคนค่ะ แดดก็ฮ้อน มือมือ ไปแล้วนะคะ ฮ้อน ฟืน ไปแล้วค่ะ